ภาพประทับใจเณรน้อยที่บวชให้ในหลวงรัชกาลที่ 10 เดินเรียงแถวบิณฑบาตค่ะ ชาวปราณบุรีประทับใจภาพเณรน้อยเดินต่อแถวรอรับบาตรในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 และเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตลาดสดเทศบาลปราณบุรี ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สามเณรน้อยอายุ 7 ปีถึง 12 ปี พากันเดินต่อแถวยืนรับบิณฑบาตจากชาวบ้าน สร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็นและมายืนใส่บาตรเณรน้อยเป็นจำนวนมาก โดยมีพระครูโสภณธำรงกิจเจ้าอาวาสวัดหุบตาโคตร พระวินัยเป็นพระพี่เลี้ยงคอยดูแลอย่างใกล้ชิด สามเณรเหล่านี้ที่มาบิณฑบาตมาจากวัดหุบตาโคตร อำเภอสามระยอด ซึ่งห่างจากตลาด 30 กิโลเมตร โดยเป็นนักเรียนประถมศึกษาที่บวชเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 และบวชทดแทนคุณบิดามารดา ขณะที่บริเวณริมถนนรัฐบำรุงสามเณรได้เดินออกมาบิณฑบาตโปรดญาติโยม โดยมีพุทธศาสนิกชนและเหล่าพ่อแม่ผู้ปกครองนำอาหารคาวหวานมายืนรอใส่บาตรบุตรหลาน ซึ่งสามเณรทั้ง 109 รูปได้อุทิศกายใจปวารณาตัวธำรงตนภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา จะต้องรักษาศีล 10 ข้อและได้รับการศึกษาพระธรรมวินัยคำสอน เพื่อหล่อหลอมขัดเกลาจิตใจให้ใสสะอาดรู้ผิดชอบชั่วดี นำหลักธรรมคำสอนไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้อยู่อย่างมีความสุขบนพื้นฐานความดีตลอดไป